สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆจ้าจรูนครับแฟนๆช่องสวนสิบแสนมือนี้มา พ้อกันกับยายเตือนกับจ้าจรูนครับพากันมาเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ
มาเอาเสาจ้า
มาลักเสา ไว้ซื้อนั่นแหละทางบ่ทันได้จ่ายเงินก็แสดงว่าลักจนตัวเนาะเว้ากันไว้ซื่อๆดอก อันนี้คืออัน พี่น้องฮู้จักคำว่าเสาจวนบ่ครับ พี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาคนสมัยเก่าๆก่อนๆยุค90คันสิถาม เด็กน้อยซุมื้อนี้นะครับลูกหลานเกิดทีหลังนี่คือสิบ่รู้จักคำว่าเสาจวนเนาะ เสาจวนก็คือเป็นเสาไม้ เก่าสมัยก่อนบางอันก็สิเป็นไม้จิกไม้กุงเนาะครับเพิ่นเอามาผ่าซีก นะครับแล้วเอามาฝังเฮ็ดเป็นเสาหัวนั่นนะครับเอิ้นเสาหัวเสาจวนเนาะ นี่ ไม้ปีก ไม้ที่มัน เพิ่นผ่ามาแล้วนะครับ เพิ่นผ่ามาแล้วมันก็สิอันสูงประมาณเมตร70เมตร50เมตร60แล้วแต่ขนาดนะครับ ที่เป็นตุกลุกติ๊กลิกเป็นตะปูตะปีดนะครับเอาไปเฮ็ดเสา นะครับฝังห่างกัน5-6 เมตรแล้วก็ใส่ ลวดหนามเข้าไปนะครับสมัยตะกี้ตะกอนบ่มีดอกกำแพงปูนจังซี่นี่กำแพงปูนจังซี่บ่มีครับ มีแต่จังซี่เลยครับเสาไม้จิก ส่วนมากก็สิเป็นไม้จิกครับเพราะว่าปลวกมันก็สิบ่ได้เจาะเนาะ คนที่เตือนกำลังงัดออกมาเห็นบ่ครับ เอาไปฝังอ้อมหัวอ้อมไร่อ้อมนา ก็ถือว่าได้ดีอีกแบบนึงครับเป็นธรรมชาติเนาะ ถือว่าเป็นธรรมชาติของ บ้านเฮา เฮ็ดหัวง่ายๆสมัยตะกี้ตะก่อนแต่ซุมื้อนี้ ส่วนมากแล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นกำแพงก่อกำแพง นี่ครับมาให้เบิ่ง อันนี้ก็อยู่ได้ประมาณแต่เฮ็ดมานี่ก็ประมาณ4-5 ปีแล้วนี่ ที่นอนอยู่นี่ครับบัดนี้ก็สิเอาไปเฮ็ดหัวครับขอ บูชานำเพิ่นเดี๋ยวไปเฮ็ดหัวครับต่อไป นี่นะครับ ก็เอิ้นเสาจวนนะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งรอเบิ่งติดตามตอนต่อไปเด้อครับว่าสิเป็นจ้าจรุ่นจะเอาไปเฮ็ดหัวแบบใดครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ